มา สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เรามาเสนอเต๋า เต๋าช่วยเจ้านะครับ เน้นคู่ เน้นคู่นะครับ เอี่ยว เอี่ยวไม่ค่อยเยอะ เอี่ยวนิดเดียว เอี่ยวน้อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ทดสอบกันดู เอี่ยวมีหรือเปล่า เอาหกสามสอง เต๋าช่วยเจ้านะครับ เต๋าช่วยเจ้า เต๋าช่วยเจ้าครับ เขย่าดีครับ คู่ก็จะมาบ่อย หกห้าสองนะครับ เอี่ยวก็มาอยู่แต่มาน้อยครับ อ่า เต๋าช่วยเจ้าดูนะครับ อ่า หกสี่สาม ไปทุกหน้าเหมือนกันครับ หกสี่สาม หกสามเอี่ยว ไปทุกหน้านะครับ เต๋าช่วยเจ้าเอี่ยว สามเปิดเอี่ยวมาแล้วหนึ่งเปิด ห้าสี่สอง เต๋าช่วยเจ้านะครับ สามารถเอาไปเขย่าได้สู้ลูกค้าได้เลยนะครับนี่ ห้าสามสองครับ เอี่ยวมีครับแต่เอี่ยวน้อยครับ สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือนะครับ คนไหนที่ชอบเป็นเจ้าครับ สองสองเอี่ยวครับ นานๆก็จะเจอทีครับเอี่ยว เอี่ยวเอี่ยวหกครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือนะครับ จะเล่นหน้าลายหรือเล่นสี่สองได้หมดนะครับ หกหกสาม คู่จะมาบ่อยครับ เขย่าให้เต่าดิ้นๆหน่อยนะครับ เขย่าให้เต่าดิ้นๆหน่อยนะครับ สองสองเอี่ยวครับ หกสามสามครับ คู่บ่อยครับ คู่บ่อยครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือเลยนะครับ ลูกนี้ สามสี่ห้าครับ สามสี่ห้า ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ หกห้าเอี่ยวครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือครับ เต๋าพวกนี้ลงบอลได้ ให้เทคได้สบายเลยครับนี่ หกสามเอี่ยวครับ นานๆก็จะมาทีครับ ไม่ได้มาบ่อยครับ ไม่ตายหน้าไปทุกหน้านะครับ เอี่ยวเอี่ยวหกครับ คู่ก็เอี่ยวก็ยังมาคู่นะครับ สี่ห้าหกครับ เหมาะสำหรับเจ้ามือเลย เต๋าชุดนี้ สองสองสามก็คู่บ่อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายทักโทรมาถามก็ได้นะครับ เต๋าใสครับ ไม่ได้เหน็บตะกัวนะครับ แต่แต่เป็นเต๋าแต่งมานะครับ หกห้าสองครับ ผมก็ขอฝากไว้กับคลิปนี้นะครับ คนไหนสนใจก็เบอร์โทรข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ สวัสดีครับ